สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆสนใจ กางเกงยีนหลายคนนะฮะ ผมเอากางเกงยีนเก่ามาให้ดูนะฮะ เนี่ยโมโมทาโร่นะ มันป้ายป้ายมันจะนิ่มมากนะป้ายมันจะเป็น ปั๊มลงไปน่าจะเป็นหนังคอม้านะครับ <coughs> ตอนดึกๆเสียงแหบ อันนี้จะเป็น คาดปกติจะเป็นคาดขาวเนาะ ขาวอย่างเดียว แต่นี่ก็จะเป็นลายดอกไม้ดอกท้อดอก ซากุระอะไรว่าไปนะมันมีหลายหลายลายหลายดอกนะ แต่คาดเนี่ยของเขาเลยแหละ ที่นำเข้าเมืองไทยก็จะมีพวกเสียงจากก็สีขาวเนาะ อันนี้ก็ให้เห็นชัดเจนนะ นะครับมันเก่ามากแล้วนะ ผมไม่ได้ใส่นะ กระดุม นี่ เป็นรูดอกท้อด้วย ซ่อนซ่อนมุดนะ ซ่อนนะฮะตรงนี้ไม่ทะลุนะ ซ่อนนะครับ ผ้าริมนะครับผ้าริมแดงนะฮะ ผ้าหนานะครับประมาณยี่สิบห้าออนซ์แล้วหนาตึบเลยใหญ่ ผ้าออกริมชมพูนะ เห็นเพื่อนๆเรามีความสนใจนะครับตรงนี้นะมาดู กระเป๋าเล็กกระเป๋าใส่ ไฟแช็กใส่เหรียญอะไรเงี้ย ก็ริมเหมือนกันนะครับ กระดุม สวยงามนะฮะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเอาหลายตัวเนี่ยมัน มันพูดไม่หมดนะครับ ทางพูดไม่หมดแล้วมันก็ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ผ้าสวยมากครับผ้า โมโมทาโร่นะครับนี่กระเป๋านี้ก็ ไม่มีนะ มีข้างเดียว นี่เอกลักษณ์ของเขา อันนี้แท็บ อันนี้ก็จะเป็นลูกท้อนะ นะ ฝากกันแค่นี้เนาะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ